กินเหล้าอยู่ตรงไหนไปยังไงอะไรอย่างนี้ บอกเลยว่ากลุ่มนี้ดีสุดๆไปเลย อย่าลืมนะกลุ่มนี้เอาด้วยนะจ๊ะเพราะว่ากูอยู่ในกลุ่มดีบ้านเพื่อนบางแสนโคตรไวโคตรไวอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งสำหรับใครที่อยากจะโชว์ว่าตัวเองสวยขนาดไหน
Rampage.
อยากจะให้ใครเข้าไปส่อง ไอ จี เราง่ายๆเลยฮะเพียงแค่สแกน คิว อาร์ code ที่โต๊ะของท่าน แล้วจากนั้น ไอ จี ทุกท่านก็จะขึ้นบนหน้าจออย่างนี้เลยนะฮะมีมีแจก ไอ จี แล้วก็ให้ทีมนักดนตรีด้วย ยังไงใครที่อยากจะลองลองลองดูได้นะเออมันจะขึ้น ไอ จี เลยขึ้น ไอ จี ขึ้นมาแล้วเราสามารถใส่แคปชั่นได้ด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญใส่รูปได้ด้วยนะอัปเดตใหม่นะลองดูลองเล่นดูลองเล่นดูโอเคจ้าขอบคุณมากเพลงต่อไปนี้ขอแรงทุกคนหน่อยได้ไหม Oh baby เอามองถึงน้อยไม่มีมองถึงนี้ไม่เจอมองถึงไหนถึงเจอในการที่เรียกรักอยากจะความรักจริงๆคิดว่าคิดว่าความรักคือมันแบบ
Killing spree.
รักกันคิดกันจะไม่ได้เคียงกันไป Oh love is me okay I love is you รักกันที่เราดีใจเวลาที่มาเจอกันคิดถึงกันในเวลาไม่เจอกันเลย Oh let us see you ว่าไงจ๊ะ I missing you Oh baby เอามาถึงน้อยไม่มีมาถึงนี้ไม่เจอมาถึงไหนถึงเจอในการที่เรียกรักอยากจะความรักจริงๆช่วยหน่อยจ้าเธอ